แล้วจะเอาไอแพดมาทำไมฝนตก
มา มาทางนี้มา
เดี๋ยวก่อน
มาเลย
อีมันจะคันเนี่ยต้นไม้ขีด
ไม่ขิดเลย
เมื่อกี้เพื่อนนั่งเหยียบต้นไม้
ยังเหยียบได้เลย
เหยียบเลยเหรอ มันเป็นต้นอะไรอ่ะตรงนี้มันใช่พืชธรรมดาเหรอ
มันจะพืชธรรมดาหรอก
ย่านี่ก็ด้วย
มันมะนาวเด็ดเก็บธรรมดาเลย
อุ้ยเย็นอ่ะ
ชะอมไม่ต้อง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 เอาชะอมได้ไหม
มันเย็น
เก็บมะนาวเดียวก็ได้มั้ง หาเดินมาลงมา
อีมันจะ
ฮะ เย็นมากเลยบรรยากาศเย็นมากเลย สุดยอดเลย
ว้าวต้นไม้
เย็น ไหนโอ้ต้นไม้มันต้นไม้มันโลลม โอ้ ต้นไม้โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย เย็นปะม่อน
โอ้ยโหยทรงผมพี่มดอีโมบอย
อีโมบอยอะไรอีโมบอยครับผมอีโมบอย
เออไม่ใช่มันจะเป็นมันจะเป็นสไตล์สไตล์หนึ่งอ่ะแล้วก็สไตล์ที่เขาชอบเอามาล้อเลียนกัน
เรียกอีโมบอยเหรอ
มันเป็นแบบเป็นทรงผมเหมือนกับการแต่งตัว
หรอ มันร้อนหลบ
โอ้เย็นมาก
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
แล้วเราไว้ตั้งแต่เราจะลงใช่ไหม
มาอีกรอบหนึ่ง
อืม
หนึ่งสอง
เอ
จะไปเก็บมะนาวเก็บมะนาว
เอ๊ะ
ไป
พี่มอน
กำลังไปดูชะอม
มันจะวิ่ง
พริกนี่ชอบมากเลยมัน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 ไม่เผ็ดไม่ไม่เผ็ดมากมีเหมือนเราปลูกที่บ้านเราเนี่ยพริก
เดี๋ยวเรา
พริกขาว
ผักอะไรอะพี่มอน
ชะอม
ไม่ใช่อ่ะ
ไหน อ๋อนี่เหรอ อันนี้ยาต้นต้นยาสูบไง
ยาสูบคืออะไรอ่ะ
ที่เอาไปเคี้ยวหมากอะลูก
โอ้
ไปเก็บมะนาว ต้นยาสูบนิดหนึ่งต้นยาสูบมีแค่ไม่กี่แถวเองสองสามแถว
อู้ โอ้ โอ้ได้กลิ่นเหม็นๆอ่ะ
ชม
โอ้โห
ไม่ไม่โอ้ลมแรงมากเลย
ฝนจะตกไหมอ่ะ อุ้ย
มันคึมคึมมาโอ้เด็ดเก็บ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 ให้ได้โอ้ เก็บเก็บสุดยอดแล้วเนี่ยมันดิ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  แล้วเนี่ยมัน
อะไรออกมาเต็มเลยอ่ะ
ต้นตะแบงตะแบงวู้ มันปลิวลงมาสวยมากเลยอ่ะ เห็นปะเห็นปะเห็นต้นตะแบงนู่นนู่นนู่น นู่นมันเหมือนนกเลยมันไม่ใช่นกนะ อันนั้นอ่ะโอ้ มาแล้ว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  โอ้
มันจะตกใส่หัวหนูไหม
มันหล่นไปที่ไหนมันก็เกิดที่นั่นเลยนะ
เฮ้ย
แต่ไหมตอนเด็กๆพวกนี้ไล่ไล่จับเลยด้วยเนี่ย
เสียงนี้ด้วย
ไปอยู่ตรงไปไปอยู่ตรงที่โล่งๆมี มีหล่นหล่นมาเลยมี มาแล้ว
น้องมี่เอาตะกร้ามาลูก
อืม อันนี้มะกรูด อันนี้มะนาว เด็ก เด็กๆระวังเหยียบผักนะลูก ไปแล้ว นี่นี่ ถ้าอยู่ตรงนี้มันมาหนู่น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 
อุ้ยมาแล้ว
นู่น นี่ไม่เอาหลบไม่เอาหลบมันไปไกลหลบบ้าง มันฝนจะตกแล้วลูก ไปเก็บ ไปแล้วฝนลงไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไร
ตอนตอนไม่ใช่สิลูก เร็วๆ
ต้นพู เนื้อขยอมใหญ่มากเลย ขยอมใหญ่มาก นี่มี่มานี่มานี่ อะไรลูก
มันหุบ เดี๋ยวมันหุบ มันหุบ เยอะ
จะเดินไปไหนกันเด็กๆไกลเลยมั้ง โอ้ยจะเดินไปไหนน่ะ รอก่อนรอก่อน อ่ะลงตรงนี้ดีกว่าปะ มันไกลเกินไปลูกมานี่มานี่พอแล้ว มาลงทางนี้ทางนี้ทางลงนี่ อ่านี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ลงก่อน โอ้โหมาแล้ว มาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ย เขาจะรู้อะไร
มาแล้วหนู มาแล้วเร็วได้ไหม โอ้โห เปียวเปียวเปียว กลางทุ่งนาครับกลางทุ่งนา เฮ้ย เมื่อกี้พ่อเนนเห็นนก
ลงไปอ่ะ
นกอยู่ตรงนู้น นกอยู่ตรงนู้นอ่ะ ลมลมพัด
ก็รู้
อาจจะเปลียวบ้านเปลียวบ้านลมไปพัดไปปะ นี่ดอกนี่ ตามลม ดอกไม้มันสวย ดอกตะแบงดอกตะแบง ปล่อยสิ ปล่อยเฉยๆปล่อยเฉยๆพี่ว่า
เราจะไปเขา
เอาไปเลย ไม่ต้องยกมันก็ปลิวไปไกลโอ้
ไปรอมันโดนฝน